ต้นบกพี่น้องเอ้ยโค่นต้นบก เอ็ม เอส สามแปดสองพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้นใหญ่เติบเลยพี่น้องเด้อพุ่น เห็นบ่เดี๋ยวเราไปให้เบิ่งตอนตอนตัดพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ไม่บกเลยพี่น้องเลยเผาทานเห็นบ่ ลำใหญ่เลยพี่น้องเลย กอดสองคนหุ่มพี่น้องเลยเห็นบ่ งานนี้ต้องไม่บก เห็นบ่พี่น้องมาคนบาทเพิ่นปูนหอดทางปลายมันเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อพี่น้องว่าไม้บกเป็นยังไงเห็นบ่พี่น้อง ไม้บกเห็นบ่ เออของแม่เถาอ่อนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของแม่เถาอ่อนอ่อน อ่อนเตะของป้าเถิงเห็นบ่พี่น้อง ไม้บกซื้อเอาน้ำเพิ่นนี่ไปแล้วขอเอาแน่ซื้อน้ำพี่น้องเลยเห็นบ่ ตดก็ออกพี่น้องเลย เออ
รถเต่า
เออ สามแปดสองพี่น้องจัดการกับกับ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์พี่น้องสองไอ้น้องมันนี่ เออ เดี๋ยวจิตท้ายเบ้าก้นบาทตัดที่ท้ายเบื้องจากปอดสองปอดเอาพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องพ่อใหญ่เออแล้วทางอยู่ อ่า อย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาคนบาทเป็นปั๊มพี่น้องเลยอ่า อย่าลืมกดติดตามและกดมากระดิ่งเด้อพี่น้องเนาะเพื่อ อัปโหลดคลิปใหม่มาจะได้เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเออ ไอ มาสองเครื่องพี่น้อง เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ก็มาเหมือนเนี่ยอ่ะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อให้โชคดีสู้ทุกคนเด้อพี่น้องเลยไปละบัดเนี่ยบ๊ายบาย เออยังพี่น้องถ้าท่านใดสนใจท่านก็ ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อเออ
ไม่ยังไง
เบอร์โทรสิถิ่มไว้ให้ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อมองไอ้รูปไอ้มองไอ้ไม้ไม้สามเจนะพี่น้องนะกดเบิ่งหันเด้อพี่น้องเด้ออ่า หรือสิ ไปละพี่น้องเอ๋ยเว้ายาวบ่ได้พันลิ้นพันกัน